เราเองนี่ชื่อว่านายยอดทองที่เป็นหัวหน้ากูนั่น บดูต้องคนต้องการมาทำงานใช่ไหมครับต้องการมาทำงาน เออ เราต้องการจะสัมผัส เพื่อจะบรรจุงานให้เกิดความเหมาะสมกับ ความสามารถของแต่ละคน นี่คนนี้ชื่อปลือ ฮะ ผมเจอหนูนุยครับ อะไรก็เจอหนูนุยครับเจอหนูนุย กับ ความถนัด ในการทำงานถนัดอะไร ฮะต่อต่อต่อนกครับอ๋อ ก็มาขุดดินปลูกต้นไม้ต่อนก เอ่อถนัดต่อนก กับผมนัดต่อนกครับ วิชาเอกกับวิชาเอกต่อนกวิชารอง วิชารองก็แล่หัวอ๋อ ก็ไอ้แบบปลูกต้นไม้แล่หัว แต่ว่าสมควรจะแล่หัวได้นะมันก็หน้าเหมือนหัวอยู่อ๋อ ทำตาไม่ค่อยสวย คนนู้นเจอเพื่อ เออเจอเตงอะ แรกมันจะต่อยจัดกำที่เจอปลื้อเออเจอเตงกับ เตียงเตียงมันพอ เตง อ๋อเตง ถนัดทำไมเลย ฮะบอกว่างานที่ถนัดคืออะไร ชัดหน้าคน พูดอีกทีสิ ชัดหน้าคน ชัดหน้าคนนะเออ ก็เล่นกว้างๆกูชัดหน้าแต่ว่าแล้วกูมาสีไหม จับใจโลกเตี้ที่บ้านเตี้ที่บ้านเคยแต่กลางล่าง ชัดตายกูนังมวยเขาวะ โอ้ ยังทำไม่ได้เต็มกี่ต่อยตายโอ่ง มันไม่ปล่อยใจเคยมันต่อยแต่วันนะ บางทีเราแรงไม่ใจกว้างเวลามันป่าขึ้นก็แล้วใจอยู่ได้แล้ว อย่างนี้ไม่จ๋าไปทำอะไรนี่ครับ อันนี้งานที่ว่าว่างอยู่ก็คือตำแหน่ง อ่าต้มดิน ต้มดิน จะหลอดเต็กเตอร์ ต้มกับคนนี่แหละพอหลอดเต็กเตอร์มันเข้าไม่ได้ป่ะตู้ต้องขุดจากตรงนี้ไปต้มตรงนู้น ทำเป็นไม้อันประเภทขุดดิน ไม่ค่อยนัก เออเขาขุดปลือก็ ขุดดินนี่ขุดปลือ เราไม่อ้อนตำ โอ้งานขุดดินต้องทำไม่เล่กันต้องทำไม่เล่ จัดไม่ได้เรื่องจริงบัวรู้ว่าเหลือนี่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 เดี๋ยวกดตะกี้ นี่ตะกี้มันยังจ้องหูใช่ไหม ตะกี้ยังจ้องหูพอตั้งปั๊บ เอาจอบตึงคุยคุยดิน พอเต็มตะกี้ปั๊บ ยกจ้องหู ปุ๊ด ป่าตึงตรงนู้นก็เทวุ้ม อ่าได้สักทีเป่าลบป่าตึงคุยดินแล้วอ่า ทำเป็นไม้ไปนี่ทำเป็นไม้ กูสาธิตอายเล่แล้ว
เล่ไม่ตันเหล็กเดียว
อ่ะ เดี๋ยวเล่ไม่ตันทำพี่อะไรหรอ รักตีคนตา นี่ ถือหูตะกี้ก็ต้องหูปนี้ตั้งกันตรงนี้เอาจอบคุยเปิดดินเต็มตะกี้ก็ยกไปเทตรงนู้น เออ จอกตะกี้แล้วว่ากูมันมาจากตะกี้ที กูจัดการน้ำตาเอื้อแตกกันดิ อ๋อแต่ปนันเองเออทำเป็นไม้ กลับกลายกลับกล้าตักตีก่อนตีตักตีก่อนแล้วตาอยู่เทกูนี่ตื้อตะกี้กับปันนี้ตั้งกับปันนี้แล้วก็เอาจอบคุยดินพอเต็มตะกี้ยกช่องหูแล้วไปเตะตรงนู้นแล้วตะกี้รับมาตรงนี้ ไอ้ยะอยากจังงานนี้อ๋อ ไม่รู้ทำไรเลยกันนั่นพอที
เนี่ยจึงนาทีผม
อะไรโบทูในคนดิน ไอ้นู่นเลยอย่างอย่างวางตำแหน่งนึงเลย
ไอ้ก็
เรือบอ เรือบอฮันเรือบอตักน้ำขึ้นในเองเนี่ยความลูกกี้ขึ้นไว้ ให้มันเด็ดน้ำแล้วต่อเจ้าคอยปลิกลบ
อ่านกูนักว่าจริงแล้วว่าเรียก
ทำได้ไหมหรือบอ
จำได้กับแต่ว่าเวลาความลูกกี้ขึ้นเนี่ยให้ตันช่วยยกปลักลูกกี้ขึ้นเนี่ยขึ้นบาผมเลยแล้วผมแบกบายบาย
ลองทำตาลงบนกูปีนหน้าเลือดไปนี่ หาถ้าปนันก็ลองทำเลก่อน อย่าจกแจ๊กอย่าเลวเลย ทำงานนี่ไม่ใจก็ทำงานออกปากทำงานก็จ่ายเงินเดือน นะเข้าใจไหมเงินเดือน
ไม่เข้าใจครับ
เงินเดือนคือเงินเดือนก็จ่ายได้เดือนใหญ่เลือดเด็ดขาดแต่เลือดเหลวกับผิดกฎหมาย
โอ้ ไม่ทราบว่าเดือนเท่าใดครับ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สามสิบวัน แล้วเบี้ยเบี้ยแล้วแต่เจ้านายก็จ่ายเลย อ่า นี่เราได้รับมอบหมายเป็นหัวหน้าคนนั้นทำไม่ดีทำไม่ดีได้เรื่องนะคือบอกนี่มากี่คนนะ
สามคน
เออสามคนเจอได้มั้ง นัวน้องบ่าวนู้นที่นั่งอยู่ใต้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 ต้นไม้นี่เจอได้
มันเจอเรวัต
อ๋อ เรวัตตึงมึง
นู่นนู่นกังรังหน่วยเจ๋ง
เออตัวดอนนวลสีกันนะ ทำเป็นไม้เล็กเดียวที่กูได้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 ติดได้แล้วเลยว่าคนดิน ทำได้กับกลายกับกล้าแล้ว
แล้วลือบอกว่าไม่จ้าติดได้เลย
ไม่ต้อง หรือบรรจุเข้าตำหานได้เลยวันนี้เข้าใจไหม
กลับกลับกลับได้ครับ
อืม
อยากถึงเงินเดือน
เดือนเดือนคอยเบิกตำหานก่อนเลยพ้นนานก่อน แต่พ้นนานไม่เข้าตากรรมการนะอาจจะไม่ได้เบิกเงินเดือน ชาติลำบากจริงไอ้คนการศึกษาหน่อยคนโดยโอกาสดีกว่าป้า อีตามานตะกี้ก็ก็แม่ปันโนปันนีปันนันโอ้เตียงเตียงเตียง ไม่ใช่เตียง แลกไอ้ควัง อย่ายึกยักนะถึงแลมันเราหัวหน้าคนหน้าเราตั้งได้บรรจุได้เราปลดได้นะเราวัน ผมจะดนกาดเตรียมตามาน นะตามานตามหน้าที่บานเทที่ก็ไม่ล็อกเล็ก นั่นถึงเลมันนั้นเข้าใจไหมตีเล็ก
กับเข้าใจกับ อ่าตันตอง
ต้องเรียกตานโต้งมันนั่นแหละปีนี้ต้องกันมึงต้องกัน
ได้เปรตกันนะ กับขอบคุณมาก
อืมอย่าเร็วเลยนะกูเล่นะกูอยู่ในสายตานะจัดการได้เลย กว่าอายุไม่นานแล้วกูว่าเหลือได้ก็ไอ้ปีนี้
เจ๋งใจเย็นๆเดี๋ยวมึงเลยครับ
มาเดี๋ยวกลางล่างมันนี่ว่าเหลือแล้วกูจัดการก็จริงๆกูมาออก
ไม่ได้จำดีกับมึงเลยนะ
ไปมาจากกูให้กูดินกูดินนี่